ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพรีวิวเกี่ยวกับ เบนโตะ อาหารว่างจากทะเล สโลแกนของเขานะครับ ก็จะมีเชลชวนชิมด้วยสัญลักษณ์ นะ ทุกคน น่าจะชิม น่าจะลองชิมดูนะครับ ก็มีสินค้านี้ก็จะมีครับ สโลแกนของเขานะครับ อร่อยเด็ดเผ็ดจากทะเล นะครับ คงจะมีน้ำพริกอะไรเนี่ย ต้นตำรับไทยนะครับ เป็นหมึก ปลาหมึกอบนะครับ แล้วก็มี ห้าดาวด้วย ห้าดาวครับ สินค้าห้าดาว ไม่ใช่ไก่ย่างห้าดาวนะครับ คือสินค้าก็เหมือนบางทีมีโรงแรมครับ โรงแรมมาละห้าดาว อันนี้ก็ห้าดาวเหมือนกัน ก็จะมี ลักษณะมันก็มี ปลาหมึก เนื้อปลาหมึกนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลาหมึก ซูริมิ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แป้งสาลี ห้าเปอร์เซ็นต์ แป้งมัน สี่เปอร์เซ็นต์ สมุนไพรมะเขือเทศก็นะครับ ก็ดูเอง ก็อย่าลืมครับ มีสินค้าฮาลาลด้วย มุสลิมก็สามารถทานได้ นะครับ ผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ว่าเนื้อมันเป็นไงบ้าง ลักษณะเป็นไงบ้าง อ่ะ นี่แหละครับ หยิบมาแล้วครับ ลักษณะแบบนี้นะ มีสองแผ่นนะครับ ในผม ลักษณะห่อเล็กนะครับ ห่อเล็ก อื้อหือ กลิ่น หอมชื่นใจเลยฮะ ลองชิมดูนะครับ รู้สึกว่าใกล้เผ็ดนะครับ ใช้ได้ อื้อหือ นะครับ ผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ คือเบนโตะ อาหารว่างจากทะเลนะครับ สโลแกนของเขา นะครับ วันนี้ก็ขอ แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ